พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อิง
พร้อม
อิง ฮะ อ้าโอเคไหม
โอเค
สู้ๆจัดจัด <laughs> พร้อมไหมคะพร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมยกมือขึ้น
บัง
พร้อมยกมือขึ้น
บัง
พร้อม ไปแล้วนะ หมดแล้ว ว้าว อ้าว พี่นลินกับอิงแลนด์ไปไหนเนี่ย อ่ะ ไปสไลเดอร์เข้าบ่อบอล ต้องบันไดนะคะ โอเคไหม
มันมันมัน
ต้องลงบันไดนะ ต้องขึ้นบันไดนะคะ อ่า ว้าว อิงนี่อิง บันไดครับ อิง อิงขี้โกงอ่ะ
ยิงขี้โกงเหรอ
อิง บันไดครับ แล้วลงบันได <laughs> ขึ้นตรงบันได <laughs> ขึ้นมา
หนูจะว่ายน้ำ
วืด <laughs>
หนูจะว่ายน้ำอ่ะ
ไปขึ้นที่บันไดลูก
แม่อีกอันนึงมันหายไปไหน
ออกข้างๆอ่ะ ออกข้างๆไปขึ้นที่บันไดนะครับ อิง ไป อิงออกข้างๆ ไม่ใช่ขึ้นตรงนั้น แน่ ออกข้างๆ ออกไปขึ้นบันไดเร็ว
เฉย
โอเค ไป ออลีน ไปขึ้นบันไดค่ะ
หนูกำลังแกะอันนี้อยู่
บันไดลูก คือ
แม่ทำ
เก่งมากอิงแลนด์ ฮะ อันนี้มันเสียแล้วลูก มันแฟบ
หนูทำแบบนี้ก็ได้
เออ ก็นลินมีอันใหม่แล้วนี่สอง เอาไว้ที่ไว้ ที่เอาไว้ว่ายน้ำนลินมีแล้ว โอ้ย
ไม่เอาหนูอยากเอาอันนี้
ออลินถอยน้องดิลูก อันนี้มันพังไปแล้ว อันนี้เอาไว้เล่นเฉยๆ
อันนี้อันนี้เพื่อนแม่ซื้อเพิ่งซื้อมาให้หนูนะเนี่ย
เออใช่ เพื่อนแม่ ป้าน้ำ ป้าน้ำซื้อมาให้
แล้วที่เป่าลูกโป่งด้วย
อืม
แล้วก็มันมีรถ
รถอะไรอีกอะคะ
รถรถที่มันมีที่เป่าลูกโป่งอ่ะ
แม่ก็ลืมอะลูก ของเล่นหนูเยอะ